หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลากถ้อยร้อยทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องกวีซีไรต์นะคุณศักดิ์สิริมีสมสืบผู้ได้รางวัลซีไรต์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จากผลงานมือนั้นสีขาวนะคะ คุณศักดิ์สิริมีงานเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าได้นำเอามือนั้นสีขาวเนี่ยมาพูดให้ฟังมาแนะนำให้ฟังเพราะว่าแนวคิดของคุณศักดิ์สิรินั้นเนี่ยมีทั้งแนวคิดสะท้อนสังคมแนวคิดเสียดสีสังคมแนวคิดสร้างสรรค์สังคมและแนวคิดที่เรื่องด้านปรัชญาศาสนาเยอะแยะมากมายนำมาเป็นแต่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะตัวอย่างเช่นกวีนิพนธ์ที่เสนอสาระสะท้อนสังคมคือเรื่องข้าวเกรียบท่านผู้ฟังเคยเห็นไหมคะข้าวเกรียบปิ้งปิ้งไปปิ้งมาแล้วมันพองๆขึ้นมานะข้าวเกรียบหนูจึงแงนสูงเบิ่งตาใสยื่นมือไม้ไผ่นะประกบจันเจ้าเอาปิ้งบนเตาอุ่นหอมกรุ่นก็พลิกกลับเกรียมเกลียบแต่พอกรอบกรุบกรับหนูกัดกินบินบินจะขอบข้างอันนี้เด็กคนนี้จนนะคะไม่มีปัญญาจะซื้อข้าวเกรียบกินก็ฝันไม่ใช่ฝันก็เลยนะสร้างขึ้นมาเองนะแงนสูงเบิ่งตาใสนะแล้วก็ยื่นมือมาทำเป็นไม้ไผ่ประกบกันนะประกบจันเจ้านะเอาจันเจ้าเป็นข้าวเกรียบจันเจ้ากลมๆอยู่บนฟ้านั้นมีจินตนาการว่าเอาจันเจ้ามาประกบในมือเป็นข้าวเกรียบนะคะแล้วก็ปิ้งมันเตาอุ่นนะคะไม่ได้ปิ้งจริงทำท่าทำท่าหอมกลุ่นก็พลิกกลับนะอันนี้เห็นไหมคะว่ามีทั้งภาพมีทั้งกลิ่นนะเกลียบเกลียบข้าวเกรียบเกรียบเกรียมเกรียมแต่พอกรอบนะคิดไปเองเหมือนกันนะจินตนาการกรุบกรับมีเสียงหรือกัดกินบินบินจากขอบข้างแท้จริงแล้วไม่มีอะไรเลยเป็นการสร้างจากจินตนาการนะคะเช่นสร้างสรรค์สังคมนะคะสสังคมนะฮะเขาบอกว่าฟ้าคลั่งเกลี้ยวกล่อมฝนสาดเม็ดคมเด็กน้อยกลางร่มอุ้มเจ้าสามสีเดินฝ่าสายฝนอีกคนขอเข้าสองคนกลางร่มแบ่งกันหลบฝนอีกคนขอเข้าสามคนกลางร่มเบียดกันหลบฝนนะคะเห็นไหมคะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันมีนะคนหนึ่งสองคนสามคนอ่ะอีกคนขอเข้ายิ้มแย้มแจ่มใสยื้อไปยื้อมาเฮฮาเสียงลั่นนะไม่แย่งกันเลยสี่คนเอาเปียกกันหมดเลยเปียกกันทั้งสี่โอ้เด็กน้อยเอ่ยเป็นห่วงเป็นใยเพียงกลางร่มไว้ให้เจ้าสามสีมันร้องเหมียวเหมียวเหลียวดูหน้านั้นทีหน้านี้ทีเห็นไหมครับว่าเด็กเปียกแต่ว่าพยายามกางร่มให้แมวสามสีมันจะมองเห็นถึงการสร้างสรรค์สังคมการช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คืองานของคุณศักดิ์สิริมีสมสืบในมือนั้นสีขาวหลาดถ้อยร้อยทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการหลากถ้อยร้อยทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า